โอ้ เออ จังซี่แหละ นี่แหละที่ต้องการ ยังขี้ร้ายก็ยัง 3-4 ขีดครับพี่น้อง เออ โอ้ย ครับผมพี่น้อง บุญนะ เบิ่ง
โอ้ แสดงว่า
ระวังเนาะ
โอ้ย ดูดิ
สุดยอดครับ เมนูเด็ดเฮาครับมื้อนี้ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ FC ของอ้ายไหมลพบุรีครับผม อ้ายไหมลพบุรีกับพรานน้อยครับผม
สวัสดีครับผม
มื้อนี้มาสองคนคือเก่าครับผม แยกวงกับอาจารย์พักหนึ่งก่อน <laughs> อาจารย์มีภารกิจคนละอย่างกันนะครับเนาะ นี่เราจะมา วันนี้จะพามาดูหมายนี่ผมได้มาใส่กับอาจารย์สารครับ ที่ได้ปลาช่อนไปครับ ตัวใหญ่นะครับเนาะ นี่เห็นเบิ่งหมายเลยครับ หมายเป็นแบบนี้ ให้น้ำขึ้นมาอย่างนี้ เราจะใส่ไปตามนี้ครับผม รูมันอยู่ตรงนี้ เรายังไม่ได้ตัวแถวนี้นะ นี่หมายเป็นแบบนี้ครับ วันนี้เราก็เนี่ยทำเบ็ดมาใหม่ครับผม ซ่อมสักหน่อยเนาะ มันไม่ค่อยคมนี่ครับ เบอร์ 12 นะครับเด้อพี่น้องนี่ โชกุนเบอร์ 12 ได้ไนลอน 100% เบอร์ 21 ครับผมนี่ โฟมเนี่ย นี่ครับผม เนี่ยครับ ที่ว่าตัดแผลเดียวนะครับ นี่ก็มันจะประมาณนี้นะครับเนี่ย ย้อนแสงวะ นี่ครับผม ประมาณเมตร 20 ครับผม นี่ครับ เนี่ยประมาณเมตรกว่าๆ เหยื่อตับไก่ครับ ห้อยอยู่เนี่ย นี่ครับ ที่ถามมาหลายๆ คนว่าเอาหยังเฮ็ดเหยื่อนี่ครับผม นี่ พี่น้องครับ นี่มื้อนี้ใส่ถุงมาได้อครับเด้อ นี่ครับ เหยื่อตับไก่ครับผมนี่ หมักกับไข่ ไม่ต้องนานนะครับผม เดียวก็พอครับผม หรือไม่ก็เราหั่นเสร็จ เอาไข่ตีใส่คนให้เข้ากัน แล้วก็มาหมายแบบนี้นะครับ นี่ผมมาหมายเลย ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ไม่ต้องดักเป็นวันสองวันนะครับผม ถ้างั้นเละ <laughs> เน่าก่อนครับ ปลาไหลมันไม่ได้กินของเน่านะครับ มันจะกินของคาวของสดนะครับผม เหมือนพังพอนนะครับผม เราจะเริ่มใส่ไปเลย ใส่แบบไหนครับผม อ้าว แบบนี้ เอาอีก ใส่เลย เราจะวางหน้าดินไปเรื่อยนะครับผม ถ้าเรานี่ ผมจะแทงหารูแบบนี้นะครับ แบบหนึ่ง เอ๊ะ รูหายใจเปล่าวะเนี่ย นี่ ทำไมมันไม่มีนะครับ ผมก็จะแทงแบบนี้นะครับ หารูไปก่อน ถ้าเจอรูก็จะใส่รู ถ้าไม่เจอก็จะวางแบบว่า ระวังเดี๋ยว ระวังนะ นี่นะ นี่ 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 ตกรูนี้นะ นี่ เจอแล้วครับ ลองดูใช่ไหม เดี๋ยวขดหัวขึ้นให้มันเป็นกระบอกไว้ เดี๋ยวผมจะแทงหาที่ ตรงนี้มากกว่า นี่ มีรูไหม รูแบบไหน ลื่นๆ ไหม ถ้ารูลื่นๆ เออ นั่นใส่เลย มันน้ำออกนะครับ ถ้าเป็นรูปลาไหลมันจะมีน้ำขึ้นมาแล้วมันจะลื่นนะครับผม เราล้วงลงไปมันจะมีสองทาง อ่ะ ใส่ไว้เลย เนี่ยเราก็จะเอากลับใส่ ถ้าเราเจอรูเราก็จะใส่รู เราไม่เจอเราก็จะวางหน้าดิน เนี่ยยัดเข้าไป ถ้ามีไม้ก็ดี ไม่มีเราก็ใส่ไปเลย ยัดเข้าไปนั้นมันก็วาง เดี๋ยวมันก็ออกมาดูด นี่ครับผม นี่ แล้วโฟมเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับผม เนี่ย ปล่อยไว้ทิ้งไว้ข้างๆ รูนั่นนะครับ หรือว่าจะวางหน้าดิน ลองวางหน้าดินสักหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องที่สงสัยถามมานะครับ ผู้ใดฮู้แล้วผมก็ขออภัยนำเด้อครับเด้อ
รูนี้มัน เจอผู้สาว
นั่นยังไม่ได้มันน่าจะไปนี้ ดูเลยลื่นไหม ลื่นใส่ไปเลยไม่ต้องสนใจเบ็ดเราเยอะ <laughs> อ่ะใส่เนี่ย
เพิ่งทำมาด้วย
เพิ่งนก เราเพิ่งทำมาด้วยแล้ว ก็มาใส่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ100 อันนะครับผม พอเราใส่วางหน้าดินนะครับเราต้อง คือห่างกันประมาณ2 ก้าวครับผม นะ2 ก้าว 3 ก้าวหรือว่าแล้วแต่สถานการณ์แบบหมายอย่างนี้นี่ ก็จะใส่ถี่เข้าไปหน่อยครับประมาณก้าวหนึ่ง นะครับผม เอาตามสถานการณ์ครับที่เราคิดว่าเอ้ย มันน่าจะมีตัวเยอะอะไรประมาณนี้ครับเราก็ใส่ถี่เข้าไปครับผม เพราะงั้นเราก็ใส่ไป ใส่ทิ้งไว้ก็นั่นแหละ นี่ครับผมอ่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะด้วยครับด้วย กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับกดหัวใจให้น้ำนะครับผมมือนี้ไอ้ไมค์บรีกับ พาน้อย
ครับผม
นอนน้อยคาเฟ่นะเจ้าของขับนอนน้อยคาเฟ่นะครับผม จับนมทั้งวันเลย <laughs> ครับวันนี้มาจับปลาไหลครับผมเอาไว้ครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนยามนะครับนะเพราะว่าใส่เราก็วางถิ่มนะตั้งนี้เขาใส่เขาก็วางทิ้งไปเลยครับเนี่ย
จำนวนทั้งวัน
ไม่ต้องมัดนะครับผมใส่แล้ววางทิ้งไปเลยครับจะได้ ช่วยกันใส่ไปเดี๋ยวเจอกันครับผมตอนยามไปครับ ครับผมพี่น้องวันนี้ให้ไหม ใส่บางหันไปวนกลับมาเนี่ยครับแป๊บเดียวเลยครับเนี่ย
ตับแตก
ประมาณสัก10 นาทีเลยครับผมนี่ หลังนี้ดึงแล้วครับผมนี่ มันดึงลงไปแล้วครับเดี๋ยวให้พระน้อยบึ้ง ถือมันเป็นยังไงดูดิพระน้อย สวน เอาไง จะบอกว่าไม่มีตัว
นี่
เดี๋ยวพี่ไปอยู่ฝั่งนู้นครับ
กำลังดีเลยนะ
กำลังดีกำลังดีก็ว่า รูมันใหญ่นะพี่ถือ เตียนล่งเลยปากรูยัดไปปากรูเลยเนี่ย ตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อน ตึงไว้
หัวมันอยู่นี่แล้ว
เปิดมาเปิดมาเนี่ย
นี่
โอ้พี่น้องครับนี่ มาแล้ว มาใส่ 3-4 ขีดครับ
โอ้ย
แจ๋วโอ้ยดีดน้ำด้วย กูอาบน้ำอยู่ไม่ต้องมาดีดกูอาบน้ำมาแล้ว
เอาตัวแรก
เอาพี่น้องนี่ครับตัวแรกมาแหกมาแล้ว
แหกมัน
แสดงว่ามาทางเราแล้วครับผม จัดไป หลังแนวแล้วครับย่างย้อนกลับมานี่ครับผม ประมาณสัก10 นาทีเนาะ ได้เรื่องครับผมตัวนี้ ได้เรื่องแล้ว มีเรื่องแล้วตื่น
เออนั่นแหละ
มือหนึ่งมันดึง ลอง ฮึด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  ฮึดเอาจวดเลย ยามเลย เอาเลย ดึงขึ้นมาดูที่มันตัวใหญ่ขนาดไหนรูเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว คือว่าท่าน อยู่ไหม
อยู่
อ้าวพี่น้องไงใส่ต้มแล้ว หนีไม่พ้นสักทีใส่ต้ม ใส่ต้มนี่ <laughs> จัดไปเลยมาครับจัดไป หล่อแหล่ใครไหมวะ จากว่านี่พลาดหน่อยด้วย ตัวนี้น่าจะดึงเลยนะ เนี่ย ดึงแล้วเนี่ย เห็นไหมรอยทิ้งไว้นู่นใช่ไหมมันดึงเข้ามาเนี่ยครับนี่
ใช่
ดูนี่ก็ดึงครับผมพี่น้องเนี่ย ดูเลย เอาวางไว้ก่อน เนาะ ไม่ไปไหนหรอก ดึง เดี๋ยวรอยมันลาก รอยมันลากผักจอกแหนมาเนี่ย เห็นไหม มีไหม ไม่มีตัว คายแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้า หายเนาะ เบิ่งหลังนี้ครับผม เดี๋ยวหันหน่อยมาครับ ผมว่ามันน่าจะดึงนะครับ ลักษณะนี้เห็นปะพี่น้อง นี่ ผมกองเนี่ย ยาไปเนี่ย เชือกสีตึงๆหน่อยนึง เอา เช็คมึงดู ไม่เสียหลาย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดึงไป ดึงไป
ซ้อมมึงก่อนนะ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ พี่น้อง เห็นบ่ อันนั้นก็ดึงคือกัน อันนั้นก็ดึงเพิ่ม อ้าว หรือมันตัวเดียวกันวะ ปลดตัวนั้นออกนะ ปลดห่วงออกให้มันดึง เห็นไหม มันคล้อง เออ หมุนกลับ เออ มึงดู เบิ่งอันนี้ก่อนเฮา แต่อันนี้ก็ดึงเหมือนกันครับผม ดึงนะ ตะกี้มันไม่จม ตะกี้มันดึงจม ดึงแล้วพี่จะดึงตัวนี้ นี่ นี่ นี่ครับ <laughs> แจ๋วป่ะพี่น้อง นี่
ไม่อยู่
ไอ้นั่นไม่อยู่ อยู่อันนี้ไว้ <laughs> พี่น้อง ไอ้นี่ นี่ครับผม หล่อแหล่บ่ ไซส์นี่มึงได้หลามหนู เออ หลามแท้มื้อนี่ มึงล้วงเข้าไปนะ รูมันรูเก่าๆครับผมนี่ครับ แต่มันอยู่ เอา พลาดหลังนึงก็ได้ หลังนึงเอาแล้ววะ นี่ ไหน สลัดน้ำ พลาดน้อยไม่อาบน้ำมันบอก <laughs> จัดไปครับพี่น้องเอ้ย ได้หลามปลาแล้วมื้อนี้สิหลามปลาไหลสู่กินเด้อ พี่น้องบังนี่ อันนั้นลูกปลา พวกปลาตะเพียน ปลาอะไรเนี่ย นี่ครับ เชือกตึงเป๊ะพี่น้องครับ นี่ นี่ ว่ามันจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ออกนอกรูป่ะ สู้ไหม สู้ไหม
สู้ สู้
สู้ ค่อยๆ ค่อยๆ ลุ้นมันขึ้นมา แหม หันใจปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย
บอล
บับ บับ อ้าว ไซหลาม ไซต้มจริงเว้ย <laughs> นี่ครับพี่น้อง มึง ได้หลามแท้มัน หลามมัน หลามมันเฮา เออ จะได้พักหาแถวนี้นะ นี่มันบ่ได้นะ มีแต่ไซส์เล็กอะ น้ำมันยังไม่ออกมา เอาไปว่าฝนยังไม่ตกแรง น้ำแบบปลาไหลที่มันอยู่ในบ่อเก่าๆอย่างเงี้ยครับ มันยังไม่ออกมา มันยังไม่ล้นออกมานะ เรามีแต่ตัวเล็กอยู่ โอ้ย เอาไปพี่น้อง จัดไปครับผม งามๆครับ งามๆครับ พี่น้อง 6 โมงแล้ว เช็คตัว ฮะ ดึงแล้วว่าซั่นนะ ให้รูนี่คือ เออ ดึงแล้วนี่ นั่นครับ เปลี่ยนใจจากรูนี้ไปใส่รูนั้น เอา พันหมดเลย ดึงนะ ส่วนนิดนึง มา อยู่ปะ
อยู่ อยู่โอ้ย
อ่ะ อยู่
เฮ้ย ขายอีก
อ้าว
อยู่
ขายได้อยู่
ติด คายมาติดไอ้นี่เลย ลากไอ้นี่มาลาย
ดึงเลย โอ้ย เอาไหมครับ เอาไหม มันคาย มันฉลาดแต่ว่า กินให้อีกบ่เนาะบัด ไปครับเบิ่งทางนี้มันกินบ่ กินบ่กินครับผม ยังไม่กินยังไม่เอากันเลยทางนี้ โอ้ ปลายเบ็ดเพิ่น ครับผมพี่น้อง พาเช็คครับพี่น้องเบิ่ง มิดอิงติงครับผม แน่นเปี้ยะ นี่จมน้ำมาเลยครับผม มึงใหญ่พรานน้อยเป็นคนจัดการครับ ไปทางไหน เบิดแค่เบิดแห้งกันได้ครับ ตอนนี้มันไปทางไหน มันน่าจะไปทางนี้พี่ว่า
ลึก ลึกด้วยไม่ใช่อะไร
ตรงนี้ไม่ลึก มันเป็นเริม
ฮะ
เป็นไอ้นั่น เป็นหัวครับ จบพอดี มา สู้ไหม เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าสิตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม ที่ได้มามีแต่ใส่ต้มหมดเลย ยังไม่เจอว่าไซส์บิ๊กๆ เลยพี่น้องนะ เนี่ยหญ้าอย่างเงี้ยแจ๋วเนี่ย ไม้แบบเนี้ย เอาครับพี่น้อง ดึงกลับเข้าฝั่งครับผม
โอ้
อะไร
อย่าบอกให้แค่เนี้ย
บอกว่าไม่อยู่อ่ะ ฮะ
ไม่อยู่ไง
เฮ้ย
นี่
มันบิดหลุดเปล่า
นี่
เบ็ดใหม่นี่หว่า ไหนดวงเบ็ดอ่ะ
นี่ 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 นี่
แกะออกมาใหม่ แกะเอาใส่ลง มาเหน็บตรงนี้ เฮ้ย มันแกะให้มันรูดได้ มันรูดได้อยู่ แกะออกมา แล้วมาหมักลงตรงนี้ โอ้โห ฟ้าวพี่น้องเอ้ย หากินเอ้ย เอา เดี๋ยวแกะใหม่ครับพี่น้อง <laughs> เบื้องหลังนั่นบัดนี้ ดึงคือกัน อยู่ไหมหลังเนี้ย เอาตรงนั้นเลย กดไว้ หลังนี้ดึงคือกันครับ อ่ะ นู่น ไปนู่น ตัดนี่เลย
ไกล ไกลโพด
โอ้ คือไปขนาดนั้นบัด
ลึกด้วยดิ
เห็นเชือกยัง ดูดิ มีตัวไหมเถอะเนี่ย แก้หน้าได้ปะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีตัวไหม เลย เฮ้ย บักอย่างใหญ่พี่น้องเอ้ย มึงหลามอย่างเดียว ไม่ต้องอะไรมากมาย หลามมันก็ไป
ไปหลาม
อืม จัดไปหลังที่สองอยู่ครับผม เช็คเบ็ดสิกลับบ้านมาเลย เอาแล้วเอาแล้วปลาน้อยวะ มันกิน แหม ตัวกันบ่ เฮ้ยเฮ้ย อยู่นั่น อยู่นะ อยู่ไหม
อยู่ อยู่
ดึงมัน เอามันงัดขึ้นมา ดึงไว้ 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 ดึงมันตัวใส่โล่เลย เอา ใหญ่กว่าเขาเลยล่ะ ใหญ่กว่าเขาเลยล่ะ นั่นน่ะ
ลูบหน้า ล้างหน้าหน่อยหนู
เอ้ย
ล้างหน้าหน่อย โชว์หน่อยดิ
เอา โชว์เขาหน่อย เหลืองหุยพี่น้อยมือ
โตเขาแล้วมั้งเนี่ย
โตเขาเลย เนี่ย โตเขาครับมื้อนี้ โตเขาแล้ววันนี้ โอ้ งัด เงืด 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 พี่น้อง เงืด เงืด เอา เรียบร้อยครับผม เก็บปลา ปลาไหลมาแล้ว วันนี้จะพาหลามปลาไหลกินมื้อนี้ เอา เดี๋ยวครับพี่น้องมึง เพื่ออยากได้บักตาลบอกให้ไหม สิเอาไว้ให้ครับ นี่โชว์ได้หน่อย นี่หน่วยส่ำหัวหอมหุ่มเลย นี่ครับ พวกเฮ็ดขนมโบราณนะครับเนาะ คิดฮอดขนมตาลนะพี่น้องเนี่ย เอาวางให้เป็นตอนะ ผมก็จะเอาไว้เผื่อมันแห้ง พรุ่งนี้เราได้เก็บไป ไปถามว่าเขาทำขนมหวาน ขนมอะไรนะ ขนมตาล เป็นไง ยังอยู่ดีมีแฮง เอาไหมหลังเนี้ย ยังไม่เอาครับผม ไป หลังนั้นคือท้ายเมืองพี่น้อง เอากลับมาเก็บ จะหมักไว้ พรุ่งนี้ไปใช้ต่อ <laughs> หั่นมาอย่างหลายพี่น้อง ไอ้มื้อนี้ ก็เดี๋ยวยังคัก ไป กลับบ้านแล้ว พักผ่อนครับ มื้อเช้าเขาว่ากันนะครับนะ เดี๋ยวไปเช็คยอดที่บ้านว่าได้ปลาไหลไปหลามจักตัวมื้อนี้ <laughs> ครับผม ฮอดบ้านนะครับบัดนี้ มาเบิ่งนี่ผลงานเฮานี่ ปลาไหลใหญ่นี่ครับผมนี่ จักตัวนี่ หกตัวครับผมนี่ หกตัวครับผม เบิ่งดู เอาปลาไหลตัวนี้ทำไมหัวโตอย่างงี้วะ <laughs> เนี่ย หัวโตจริงนะ นี่ไง เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย หัวโตนะ
โอ้
มันใช่ปลาไหลเปล่าวะ
ใช่ดิ
นั่นแน่ครับผม มาได้หกตัว หลามมันหมดนี่แหละครับผมเนี่ย อัดลงบ้องเลย แล้วก็บ้องไม้ไผ่เนาะ เดี๋ยวจัดไปสักสองบ้อง บ้องเดียวก็ได้มั้งเนี่ย บ้องใหญ่ๆ หน่อย เห็นไหมลูก ดูอะไรนะ ฮะ มาดูอะไรนี่ก่อน <laughs> ดูอะไรมาได้มา มาครับ เอามานี่ครับ แล้วเขาจะเฮ็ดได้รู้ได้กินกันครับผมแรง โทษครับผมเดี๋ยวรอรุ่นมื้อเช้านะครับเดี๋ยวสิมีปลาไหลใหญ่บ่มื้อนี้สองคนไงไหม พันหน่อยสิได้ปลาไหลใหญ่บ่มื้อนี้ ไปครับผม เอาครับผมพี่น้องมื้อนี้เรียบร้อยแล้วก็สิเฮ็ดเมนูครับผม มื้อนี้พาน้อยส่วนมาเฮ็ด นี่ก็
หลามปลาไหลครับผม
หลามปลาไหลเอามื้อนี้พาน้อยเฮ็ดเรื่องพริกแกงอันนี้ครับ
แกง
พริกแกงอุทัยธานีอ้าวปรุงครับอันนี้ พาน้อยเป็นคนจัดการนะ
ใส่เกลือนิดหน่อย
เออ
แล้วเดี๋ยวมีน้ำปลาร้าด้วยครับ
ใช่ ผงนัวอุ้ยผงนัว
โอ้โอ้
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าน่ะ
โอ้
เออ
ไม่หกไป
มันบ่เหลือแล้วล่ะ <laughs> รสดีครับผมใส่เข้าไป จัดไป พอ
ถึงเครื่องครับถึงเครื่อง
น้ำปลาร้าสักน้อย ใส่ลงไปน้ำปลาร้า หน่อยนะ เออ เข้มข้นขาดปลาร้าบ่ได้นะ อย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่ง
ล้างมือแล้วนะล้างเลย
ล้างแล้วเอาใส่สิครับค่อยใส่คนก่อนบ่เอาใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยคนให้มันเข้ากันค่อยใส่ อันนี้พระน้อยว่าบ่ต้องเอาใส่ที่แรกผมเอาใส่ออกตัวนึง พระน้อยว่าบ่ต้องออกใส่บ่ต้องออกกับจัดไปที่นะครับผมนี่ เอาแต่เบ็ดออกคันที่บ่เอาเบ็ดออกก็จะโพดโพด
หมอ
หมอเอิ้นหาหมอไอ้ที่แซ่บ คนให้มันเข้ากันนะครับ เราจะคนให้มันเข้ากันเดี๋ยวไปตูใส่ที่หลังครับ บ่มีผักแพรวผักกระแยงครับผมนี่ เราต้องเอามาปลูกไว้ที่หลังเดี๋ยวต้องซื้อมาปลูก
ผักกระแยงใช่
ปลูกสระเราเนี่ยสระน้ำเราเนี่ย คนหมักไว้กัน ดับข้าวจังไงปะ นี่ครับไวน์ขาวไวน์ขาว เอาคนเอาก่อนท่าน มันคนมาเข้าด้านนะ <laughs> ปรับเข้าไป เดี๋ยวต้องเติมดับข้าวสักหน่อยเป็นไง
ดับข้าว
ดับข้าวโอ้ย
ข้าวเดียวเบิร์ด
ข้าวเดียวเบิด คนเถอะใส่ได้ไหม
ใส่เลยใส่เลยทำกันเลย
ขยำมันเข้ากัน ทุกคน นี่ครับ เออพอ มันจะใส่บังก่อนเลยปะหรือยังไง
ใส่บ้างรอเลย
ใส่บังแล้วนะเอา
หมักในบ้างเลย
หมักไว้ในบังนะครับผมนี่บังก่อนนี่พูด ไปตัดมาที่แรกว่าจะมาเฮ็ดไอ้บวง
ปานบั้งไฟครับผม
เอาบังไฟลาดเนี่ยบังหู้ตึงปึงเลย เอาตัดไป ปลาไหล6 ตัวครับผมได้มาเมืองแรงนี่ครับ นำลงไป พอน่าจะพอดีนะ
ก็ใส่น้ำนิดหน่อยเนาะ
พอหน่อยคิดอยากกินเท่านั้นก็เฮ็ดติล่ะครับของเฮาก็มีมาสดๆ ตะไคร้
หั่นไปแล้วใส่ไปแล้ว ตะไคร้ใบมะกรูด
ใส่เยอะเลยก็ได้
ครบครัน
ใส่ลงไป ยัดลงไป
น้ำใส่หน่อย
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำใส่ โอ้เครื่องเราเยอะเลย
เครื่องเยอะ
ไม่ใช่ปลามันเยอะเลย6ตัว
เข้มข้น
ใส่บ้องเดียวแข็งๆเลยพี่น้อง น่าจะโอเค โอเคกันถ้าเปิดแล้วมันนั่นเขาก็ค่อยใส่อีกได้ตั้งไว้อีกฮะ เอาเดี๋ยวรอกินน้ำกันครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวก่อไฟก่อนไฟมันดัง ขูดไฟเอาควนอม เดี๋ยวมีคนดัง ฮะ พิงไฟมานี่ครับผมใส่ไฟเรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะกองเชียร์บ่แม่นข้าวหลามเด้นี่ <laughs> บ่แม่นข้าวหลามเด้เฮ้ย มีไก่วะเดี๋ยวตรงนี้ลูกตรงนี้ ตั้ง ล้มปะล่ะ เหล็กเราอยู่ไหนวะ พี่ได้ถือเข้ามาถึงนี่ป่ะวะ เอาตั้งไว้เนี่ยเอาตั้งแค่นั้นก่อน เอาแค่นั้นก่อน เดี๋ยวเพิ่งรีบ <laughs> นี่ครับผมหลามพี่น้องหลามปลาไหลมื้อนี่ ต้มก็กินแล้ว ผัดก็กินแล้วเนาะลองหลามมั้งครับผม
เมนูอะไรมาใส่
เมนูนี้ นี่ครับกำลังดังไฟเลย นี่ครับ บังบักใหญ่หลามปลาไหลก็ได้เฮ้ยมาธรรมดานะครับ
ปานบั้งไฟยัง
นี่ครับอัดไปบังไฟใหญ่บังไฟแสนปุ่น คักหลายลูกหลานครับ แตกยั่วๆอยู่ <laughs> ไล่กันเป็นลูกแค้นเนี่ย <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับเด้อ แซ่บๆครับผมบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับผมนี่ อยู่ที่นอนน้อยคาเฟ่เหมือนเดิม ใครสนใจกับมาใกล้ได้นะครับเด้อ
ยังไม่ปรับปรุงครับ
พานโอสนใจป่ะพานโอสนใจกับมาเด้อ ครับพอหน่อยว่าสุกแล้วถนนมันที่ใหม่ ใหม่ขาดได้ครับนี่เดี๋ยวเปิดตรงนู้นเป็นไง น่าจะสุกแล้วแหละ เพราะมันเดือดปุ๊บปุ๊บเลยพี่น้องมึง โอ้โห อาจารย์ใช้ไฟข้างนอก เดือดปุ๊บปุ๊บเลยครับเบิ้งนะ น่าจะสุกแล้วล่ะมา สุกมาลองเบิ้งกันครับผม ครั้งแรกเลยครับนี่ ของแรกของปี
เดือด
มันเดือดโอ้สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ใจพ่ออ้อมเลยเนี่ย
ใส่ไปอ้อมเนี่ยมันธรรมดาเนี่ยทะนุถนอมอย่างคักได้ครับเนี่ย หยิบมา เดี๋ยวไฟลุกปุ๊บปุ๊บปุ้ยพี่น้องเมือง จัดไปครับผมเดี๋ยวไปโรเทกันไปครับผมพี่น้องน้ำเดือดถอดออกมายังเดือดด้วย โอ้โหมาธรรมดาครับเนี่ย นี่เลย เทเลยครับผม
ควันขโมงโฉงเฉง
ป๊อดคือคนค่ะคนเนี่ย พอเลยเท ผมดูเป็นยังไง
ยังเดือดอยู่เนี่ยยังเดือดอยู่เนี่ย
นะ โอ้พี่น้องมึง ก็สู้ครับขนาดยังเดือดอยู่ครับ
ทำอะไรกินเนี่ย พวกคุณทำอะไรกัน
มันยังเดือดอยู่เฮ้ย
หลามปลาไหลครับ
โอ้โหมันเปื่อยจนเละเบิดเลยบ่
โอ
โอ้ยครับผมพี่น้องหมดนะเบิ่ง
โอ้แสดงว่า
ระวังเนาะ
โอ้โหดูดิ
สุดยอดครับเมนูเด็ดเท่าครับมื้อนี้ หมดยังดูดิ ปลาไหล6ตัวนะ
โอ้ยัง
เทงว่าเทงมันแห้งมันน่าจะติด โอ้ยอยู่เดี๋ยวคิดมันขุดลงมา พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยลองมาได้ดู
โอ้ยมันตันอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าข้างล่างมันนั่นไง
อัดแน่นไง
อัดแน่นครับผมพี่น้องโอ้ยไข่ตูหอมไข่ตูหัวนะ เอาตั้งไปก่อนให้มันเย็นเข้ากันนั่นกันพูดนะเบิ้งพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
มาแซ่บน้ำกันครับผมนี่
นี่ครับผมเครื่องถึงเครื่อง
หลามปลาไหลเพิ่งพริกแกงครับพี่น้อง
โอ้ดูดิ
คนๆพริกแกงข้นๆ
มาครับพี่น้อง
มันสุกตั้งนานแล้วแต่ว่าเรา <laughs> เอาไว้นานเนาะ
ใช่ใช่
เขาหยาดมันสุกครับผมพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันครับโอ้ยเป็นนี่3 คนครับมื้อนี้
โอ้ยเดี๋ยว
พาน้อย บุญเดี๋ยว เสือใบเขาครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันธรรมดาเลยเอาลองซิมดู
ลองซิมก่อนได้ปะ
ลองชิมโอ้ยหอมผักอีตู
โอ้ย
มันจะเป่าเด้อมันฮ้อนมึงบอกซิมันฮ้อน
อืม
ไปแกงหน่อยตบท้ายไป ขึ้นไหน
ร้อน
แซ่บเลยแล้ว
อยู่ก็ร้อน
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ย
เดี๋ยวเอาไปแกงเสร็จ
เนี่ยผมบอกแล้ว
ไปแกงกันเถอะมัน
เออมันต้องเข้าเนื้อสินะ
โอ้โหหอมห่วยๆเลยพี่น้อย
โอ้
มากินน้ำกันครับผมแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
ย ดูครับ
นอนน้อยคาเฟ่เรานะครับผม เผื่ออยู่ใกล้กับมานะครับเด้อลพบุรี
มันสุกตั้งนานแล้วเนี่ย
ซอยเกิดชนะครับผมจัดไปพี่น้องเอ้ย
นี่ครับโอ้โห
แซ่บๆเอาเนี่ย เอา
พี่
พี่ไอ้ก็ได้ <laughs> พี่ไอ้ก็ต้องเคยนำเราสองคน จัดไปครับผม
เอาดิโอ้พี่
เอาครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผมไอ้ไหมลพบุรีกับพานน้อยครับผม มายามเบ็ดปลาไหลครับผมหลังแรกเอามาเบิ่งหลังที่สองเลยครับ นี่ ไม่ยังมันดึงมุดไปในป่าเลยครับ เห็นไหมพี่น้องนี่มันดึงมุดมุบเข้าไปเลย นี่นี่นี่เอา นี่นี่เชือกอยู่นี่ดูนี่มีแต่อะไรนะ
ดึงอยู่นี่
นี่อะไรอ่ะ
อย่าบอกนะมัน
ดึงมุดขนาดนี้ไม่มีตัวดึงงึดเลย เห็นบ่ มีตัวไหม
นู่น
เดี๋ยวนะพี่น้อง นะ ดูตรงนี้ อย่าบอกว่าเกาะไม้ไว้เฉยๆอะ ห่วย จริงไหมอะ
ฮะ
เนี่ย ดึงมุดขนาดนี้ ก่อไม้ไม่เฉยอีกเหรอ โอ้โห ซื้อหวยถูกเลยเนี่ย แกะ
มันลาก
โอ้โห พี่น้อง มึงมันดึงจนมิดนะ โอ้โห อิหยังวะ ตัวอะไรวะดึง โอ้ พี่น้องเอ้ย ฟ้าวแต่หลังแรกแต่หลังสองคน แก้มือครับ ตัวนี้ เอาแล้วท่าน เอา
เอาตัวนี้ก่อน เอา
ตัวนี้ก่อน เอา นี่ มาดูตัวใหญ่ส่ำใด เอ้ย ใครเนี่ย อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้ เกี่ยวกับตัวนั้น
โอ้ย เกี่ยวกันขึ้นมาอีกแล้ว
เกี่ยวอีกแล้ว
เหมือนกันอีกแล้ว เอา ไป พี่น้อง มา ตัวเลย เอา ทำไมไม่ขึ้นล่ะ
ติดอะไรไม่รู้
เอา จัดไป <laughs> มาแล้ว เปิดฟอร์มาแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย โอ้ย จัดไปครับ เอาครับพี่น้อง มาลุ้นตัวที่สองกัน นี่ มึงพี่น้องเด้อ นี่ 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 เบิ่งมันดึงอัดฮูเลยครับผม มันเกือบบ่เห็นปอมอีกแล้วพู้นน่ะ เอา ดึงมา ดึงมาหน่อย <laughs> โอ้ย ก็บัก 7-8 ขีดตัวเลยนะ ปลาไหลลพบุรีนี่บ่มีตัวใหญ่แล้วบ่พี่น้องเอ้ย เอฟซีก็ว่ามันใหญ่บ่ทันได้ไหมแล้วว่าซั่น เป็นไง ดึงยากแล้ว ค่อยๆ นะ ค่อยๆ ค่อยๆ เอาขึ้นมา รูนี่มันออกนอกรูเปล่า ตรงเนี้ย ที่มันทะลุขึ้นมา อ๋อ ดูพี่น้อง ดึงยาก เห็นไหม ตัวใหญ่มันดึงขึ้นเยอะยากขนาดนั้น เห็นไหม ดูพี่น้องนะ ดึงไว้ ดึงไว้ ขึ้นมาสิรู้ แล้วมันออกนอกรูเหรอ มันทะลุรูออกไปอ่ะ มีไหม สายเบ็ดเหรอ คือว่าเห็นน้ำฟองน้ำวัดขึ้นทางนู้นน่ะ มันว่าแล้วออกนอกหัวพี่น้องได้ล่ะ
ตัวดีอยู่
ตัวดีอยู่ เอาตัดเลย โอ้ เออ จังซี่แหละ นี่แหละที่ต้องการ ยังกี่ลายก็ยัง 3-4 ขีดครับพี่น้อง เออ เป็นหน้าเป็นตาแล้วครับมื้อนี้ <laughs> จัดไปครับ ครับ หม่องนี้เนี่ยเคยได้ตัวใหญ่ วันนั้นมาใส่กระจางก็ได้ตัวใหญ่นี่นะ มันเป็นหม่องเกาะสุด ปลามาอาศัยอยู่นี่นี่ เห็นบ่ล่ะ หางดิ้นเร็วๆๆๆ พี่น้องเอ้ย ยังไง ปลาไหลใหญ่พี่น้องเอ้ย ดู ดึงปากหน้ามัน เอาเชือกพันหน้ามัน เอาเชือกพันนี้ ระวังนะเบ็ดทะลุนะ ตัวเล็กอะ โอ้ มึงมันพันพี่น้องเอ้ย มึงมันพัน เห็นเบ็ดสายเบ็ดทางหัวมันไหม ระวังมือระวังโอ้โหแม่งมันพันดูดิ มีดเฉือนแม่งมันพี่น้อง ดิ้นคักดิ้นแน่เว้ย ตัดรถ <laughs> เอ้ยหากินเอ้ย ดิ้นว่ามันตัวเป็นโล นี่ครับเบื้องหลังที่สองครับนี่ตุ้งใส่กันนี่ติด ดึงอยู่นะ ดึงอยู่ใช่ไหม
ดึง
ไปทางไหนตรงเบ็ด น่าจะเข้าฝั่ง เห็นไหมสายเบ็ด น่าจะเข้าฝั่ง เห็นปะ ดึงไปทางไหนจัดไปพี่น้อง เข้าฝั่งนะ หารู นะได้รุ่นตัวนี้เลยพี่น้อง ที่ซ้ำกันอีกบ่ เจอแล้วไข่แน่ ไข่แน่หน่อยหนึ่งตัดมั้ย โอ้สุดก่อนได้ตัวใหญ่เด้อ ตอนนี้ที่ใส่ก็ได้ตัวใหญ่ตรงที่เคยยืนเนี่ยตรงที่ได้ตัวเล็กตัวแรกนะ เฮ้ยไปพี่น้อง สองตัวคนนี้สามหลังนี่มันธรรมดาเลย เป็นตัวละโลละมึง พี่น้องนี่ผลงานเราเสาร์นี้นะครับเด้อเมื่อคืนได้หก เสาร์ได้ห้าครับผมหกกับปลาคอน้อยนี่6 6 5
เอาอีกแล้ว
อ้าวใบ
จัดไป
บอกกันในๆแล้ว
6 6 5ได้นี่
665 หวยป้ารวยป่ารวยเมื่อคืนนี้
นั่นแล้วมันซื้อนี่ครับผม จัดไปพอได้อยู่ได้กินครับเนาะโอ้ย ดีนะได้ออเดอร์ <laughs> ลูกค้าที่รักไปแล้ว <laughs> มันสั่นละตายนะครับพี่น้องเอ้ย หวังน้ำบ่หนาบ่ได้แล้วนี่ครับพี่น้องเอ้ยเอาได้อยู่ได้กินนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมเนี่ยเดี๋ยวกำลัง ให้ผ่านใบเหลาขั้นบวงครับปีนี้ ขั้นหน่อยนะครับผมเจอกันใหม่ครับ